ภาวะบิดเบ่งสะดุ้งผวาและสะอึกสามารถพบได้บ่อยมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะเด็กในช่วง 1-2 เดือนแรกเกิด อาการเหล่านี้ถือว่าเป็นภาวะปกตินะคะ คุณแม่ไม่ต้องไปทำอะไร ไม่ต้องตกใจนะ เด็กบางคนนอนหลับอยู่แล้วมีการสะดุ้งหรือผวาเกิดขึ้นนะคะ นั่นคือการปกติค่ะ เมื่อเด็กอายุมากขึ้นค่อยๆโตขึ้น อาการเหล่านี้ก็จะค่อยๆหายไป หรือแม้กระทั่งอาการสะอึกก็ตามนะคะ สะอึกเกิดจากการที่เด็กรับนมนะคะไม่ว่าจะนมแม่หรือนมผสมเนี่ยอิ่มแล้วนะคะกระเพาะอาหารของลูกก็ไปเบียดกระบังลมทำให้การหายใจของลูกเนี่ยค่ะไม่สัมพันธ์กันเกิดขึ้นทำให้เกิดภาวะสะอึกได้ บางคนมีความเข้าใจว่าภาวะสะอึกเกิดจากการที่ลูกของเราดื่มนมไม่อิ่มนะคะจะต้องใช้นมหรือใช้น้ำตามอีกที อันนี้ไม่จำเป็นสะอึกก็คือลูกอิ่มนมแล้วนมเต็มกระเพาะอาหารของลูกแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าไปดื่มน้ำหรือว่าดื่มนมตามอีกที คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าจะเมื่อลูกสะอึกเกิดขึ้นจะต้องให้ดื่มน้ำอันนี้ไม่ถูกต้องค่ะ